ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงประกาศสัจธรรมนะ จนกระทั่งเสด็จดับขันธปรินิพพานนะ รวมแล้วก็ สี่สิบห้า พรรษานะ สี่สิบห้า ปีด้วยกันนะ พระองค์ตรัสอยู่เพียงสองเรื่องเท่านั้นนะ ก็คือเรื่องของทุกข์ และความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นเอง นั่นคือทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ทรงสอนให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ และวิธีที่จะดับความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นะ และมรรควิธีที่จะดำเนินไปสู่หนทางที่จะดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทรงชี้แสดงหนทางอันประเสริฐนะ ให้แก่เราท่านทั้งหลายนะ หนทางอันประเสริฐนะที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลนะ เพื่อความสุข ตลอดกาลนานได้นะ ทั้งประโยชน์สุขในช่วงชีวิตปัจจุบันนะ ที่จะมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข มีชีวิตที่สงบสุข ทั้งประโยชน์สุขในสัมปรายภพ เมื่อต้องจากโลกนี้ไปก็ ท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิ เสวยความสุขความสบาย ทั้งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์อันสูงสุด คือการหลุดพ้น จากเพศภัย ในวัฏสงสารทั้งปวง พบกับความสงบสุขที่แท้จริง คือพระนิพพานได้ ก็ทรงแสดงหนทางอันประเสริฐนี้ ที่เรียกว่าทางสายกลางนะ อริยมรรคมีองค์แปดนะ ทรงสอนให้ละทางสุดโต่งนะ หย่อนเกินไปนะก็คือการประกอบตนพัวพันอยู่กับกามคุณอารมณ์ต่างๆสิ่งต่างๆที่น่าใคร่น่าปรารถนาที่ทำให้หลงเพลิดเพลินหลงติดข้องอยู่ ก็ค่อยๆลดละสละวางลงนะ อะไรที่มันไม่จำเป็นนะก็ค่อยๆลดลง ลดละสละวาง แล้วก็การทรมานตนให้ลำบาก ตึงเกินไปนะ การบีบเค้นจนเกินไปนะ ทรงสอนให้ดำเนินอยู่ในทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์แปดนะ ก็เริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐินะทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ทำความเห็นให้ตรงเสียก่อนนะ รู้ว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุ ที่ทำให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อะไรคือหนทางดำเนินไปสู่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์